นี่ไงเดินมา
อีห้า
เขาไปรอที่รถแล้วครับ เอ้า
สลับกัน หนึ่งสอง
พี่ตุ้ยรอก่อนพี่ตุ้ยถ่ายด้วยรูปนึง
ถ่าย พี่ตุ้ยถ่ายพี่ตุ้ยน้องบอกถ่ายพี่ตุ้ยทำไมพี่ตุ้ยหนึ่งสอง
ครับผมครับ
ตุ้ยครับขอน้องถ่ายคู่น้อง ขอควงหน่อยนะพระเอก คนนั้นมันช้าตลอด
กล้องนี้ด้วยค่ะ
ครับเจอกันแม่สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
จ้า
ครับผม หนึ่งสองสามขอบคุณ
ครับ เมื่อกี้ได้ฟังเพลงปะ ได้ฟังเพลงปะ
ได้ยินแต่เสียง
เหรอ เป็นไง
เสียงแหบนิดนึง
ยังหาอยู่ไหม
เสียงไม่ถึงอ่ะ
เหรอ
ยังยังเร็วจะเดินเร็ว ฉันถ่าย
พี่ยังไม่ถ่ายคลิปมันล้มนะ ฟ้องฟ้องฟ้อง เขาเปิดมอนิเตอร์ให้ดูดีๆนะพอถึงตุ้ยร้องเขาปิดเลยอ่ะอย่างเซ็ง
ขึ้นไหม
ลงลง
ขึ้นแล้วก็ลง
เด็กน้องเรียก
เจอไหมเนี่ย
ไม่ปิดแล้วครับ
คือคนอยู่ใกล้ลิฟต์ทำหน้าที่
คืนไม่มี
บ้านบ้านถ่ายไปทางนู้นสิ
มันจะปั้มกันแล้ว
หลบหลบนะครับหลบด้วยครับหลบด้วยครับ
ใครแบบ
เชิญค่ะ
ไม่มีใครกด
ห้า
กี่ห้าค่ะ กี่ห้า
ห้าชั้นห้าค่ะเลขห้านะคะ
เย็นเย็นเย็น
ทำไมอ่ะ ไม่เคยขึ้นลิฟต์กันเหรอ
นี่ไงลงลิฟต์
เขาชอบมุมเสย
ทำไม ตายครับเออตายตาย
ที่เดิม
ไม่เคยเห็นศิลปินที่ไหนหน้าด้านที่สุด กินแล้วก็ลง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ออก พี่ก็ออกที่เดิม พี่หยก ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวก็ออกแล้ว
กดอีกทีป่ะพี่แดง
อะไรเนี่ยสองคนเนี้ย
มันมันยังอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะชั้นหกอุ้ยหก อุ้ย ไม่อุ้ยอุ้ยพอพออุ้ยเต็ม
ความหล่อ ปิดเลยค่ะ ไม่ใช่บ้าเห็นผู้ชาย
แต่แอบเป็นผู้ชายฮะ